สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาดูมะเขือพวงอีกแล้วนะคะ เขาออกดอกไม่หยุดเลยนะคะ ออกดอกตลอดเลยค่ะ ยันยอดเลยนะคะ แต่วันนี้ยายปานก็จะพาไปดูมะเขือที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้ค่ะ จะเป็นมะเขือม่วงนะคะ เป็นมะเขือม่วง มะเขือยาวม่วงอะค่ะ นี่นะคะ ก็กำลังออกดอกนะคะ ติดลูกไวมากเลย สีสวยด้วยนะคะ ออกดอกเยอะ เป็นช่อเลยค่ะ กำลังจะออกดอกนะคะ นี่ค่ะกำลังออกดอก ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะกำลังออกดอกเหมือนกันค่ะ ตอนแรกเขาไม่ออกดอกนะคะ ในกระถางเนี่ยค่ะยายปังก็เลยทำแบบต้นมะเขือพวงของเรานะคะ เพราะว่ายายปานเคยตอกไข่ใส่กับต้นมะเขือพวง
เขาออกดอกไม่หยุดเลยนะคะ
ที่โคนต้นนะคะ
ยายปานก็ลองมาตอกไข่ใส่ต้นมะเขือม่วงนะคะ
ยายปานใส่ไปแล้วหนหนึ่งนะคะ เขาออกดอกติดลูกอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะยายปานก็ตอกไว้ตรงกลางเนี่ยนะคะ ปานจะเอาให้ดูนะคะ ตอกลงไปจริงๆค่ะ รอยเปลือกเขายังอยู่เลย นี่รอยเปลือกไข่ยังอยู่เลยนะคะ แต่วันนี้ยายปังก็จะมาใส่ปุ๋ยให้เขาอีกนะคะนี่นี่นี่เห็นแล้วเนี่ยค่ะยายปังก็ตอกไข่ลงไปหนึ่งใบ ให้เขาติดดอกนะคะ ติดดอกออกลูกอะค่ะ เพราะว่าเราปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ นี่ไงคะเนี่ยเห็นเปลือกเขาอยู่ยายปังก็ขุดหลุมแบบนี้นะคะ ตอกลงไป เหมือนกับต้นมะเขือพวงเลยค่ะ ไส้เดือนก็มีนะคะ เพราะว่าเขามากินอาหารที่กินไข่ที่เราตอกลงไปอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมยายปังก็ตอกลงไปแล้วหนหนึ่งเดือนหนึ่งนะยายปังจะใส่2 ครั้งนะคะ ช่วงที่เขากำลังออกดอกกำลังแตกยอดใหม่เนี่ยค่ะ แล้วใบเขาก็เขียวด้วยนะคะ ใบเขาก็เขียวด้วยแมลงก็ไม่ค่อยมารบกวนด้วยค่ะ ออกไม่เขียวแบบนี้นะคะ นี่ใบเก่าเขาอันนี้โดนแมลงเราก็เด็ดออกนะคะ
FC บางท่านนะคะ ถามว่ามีมดไหมไม่มีค่ะมดไม่มีนะคะ วันนี้นะคะยายปังก็จะมาตอกไข่ใส่ในหลุมอีกนะคะ
เดือนหนึ่งยายปังก็จะใส่2 ครั้งนะคะ อันนี้ก็ครบกำหนดเขาแล้วค่ะยายปังก็จะเอามาใส่นะคะ ให้เขาติดดอกออกผลได้ดีนะคะนะคะเอาตอกไปเลย ตอกลงไปอย่างนี้เลยนะคะ
ให้ไข่ของเราแตกด้วยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเราก็บดเปลือกไข่ ของเรานะคะลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เอาดินกบ นี่ค่ะทำง่ายๆนะคะส่วนไข่นะคะเขาจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยค่ะทำให้รากฝอยของเราหาอาหารได้ดี เราก็บำรุงต้นมะเขือต้นพริกของเรานะคะที่ยังไม่ออกดอกติดผลนะคะ แล้วก็เขาจะทำให้พืชผักของเราเขียวงามด้วยนะคะ ต่อมานะคะยายปังก็จะใช้น้ำรดค่ะน้ำที่ยายปานเอามารดนี้นะคะจะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะ นี่นะคะเราก็ เทลงไปเลยค่ะ ยายปังก็เก็บไว้เช้าเย็นนะคะ ช่วงเย็นก็จะเอามาลดข้าวของเรา1ถังนะคะเราจะลดพืชผักเรา ที่เราปลูกอยู่ในกระถางอะค่ะเราก็เติมน้ำไป1ถังเหมือนกันนะคะถังเล็กๆอะค่ะที่ยายปานใส่น้ำซาวข้าวนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ไปลดกับพืชผักของเราได้ค่ะ ที่เราตอกไข่ลงไปนะคะยายปางก็จะใช้น้ำซาวข้าวนี่ค่ะลดเรามีก็ลดได้ทุกวันเลยนะคะลดถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าลดได้นะคะบำรุงให้เขานะคะ แตกยอดเร็วออกดอกเร็วนะคะใบใหญ่ใบเขียวแบบนี้ค่ะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ บำรุงง่ายๆค่ะรักษาง่ายๆด้วยนะคะ เขาจะได้ ออกดอกติดผลให้เรากินนะคะบำรุงพืชผักง่ายๆนะคะก็คือน้ำซาวข้าวนี่แหละค่ะ ลดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะให้พืชผักของเรานะคะใบเขียวงามค่ะใบใหญ่โตเร็ว เก็บไว้นะคะน้ำซาวข้าวค่ะ ใช้ลดทุกวันยิ่งดีนะคะลดบ่อยๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นผักชีลาวนะคะเนี่ย ยอดเขายังงามเลยค่ะยอดใหญ่เขียวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้เขาออกดอกเร็วติดลูกเร็วนะคะแล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ไปบำรุงใส่ปุ๋ยดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ